โย่เพื่อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Vlog เสเพ อี พี สอง
เฮ้อ stop คลิปอีกแล้ว อี พี ที่แล้วมึงพลาดกูยังพอให้อภัยนะ แต่ อี พี นี้มึงยังพลาดอีกเหรอ มันไม่ใช่ อี พี สองเว้ยเต็ม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Vlog เสเพ อี พี สาม ผมขอโทษเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าในสถานการณ์ตอนนั้นอ่ะ มันคือความเรียลจริงๆเลยนะเพื่อนๆ คือมันคิดอะไรได้มันก็อยากจะถ่ายอะไรก็ถ่ายเลยทุกคนแบบมันเร่งรีบมาก
โอเค จะพูดเยอะเกินไปละ ไปชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า ลุย
ก็ อย่างที่ผมบอกไว้นะเพื่อนๆว่าวันนี้เรามีนัดที่จะต้องไปเจอผู้หญิงคนคนหนึ่ง ใช่ แล้วเราก็ต้องเดินทางประมาณกี่นาทีประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีนะอ้วน
น่าจะประมาณประมาณนั้นแหละ
คอนเทนต์นี้ต้อง ต้องใจจริงถึงจะไปได้ แล้วคนก็ดูว่า เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับผมผมว่าเดี๋ยวจะถ่าย vlog เป็น vlog ไป ยันขับรถไปถึงโน่นให้ดูเลยนะ โอเคผู้หญิงคนนี้ก็ผ่านผ่านแบบว่ามันเป็นเรื่องราวตอนเด็กๆผม ที่แบบว่าเราได้เจอแบบว่ามุ้งมิ้งอาคุเนะ เดี๋ยวถ้าได้ฟังเรื่องราวไปก็คงจะมุ้งมิ้งอาคุเนะจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแบบว่าเป็น memory ผมอีกอย่างหนึ่งนะเราคุยกันเราคบกันได้กี่เดือนแต่มันเป็นมันเป็นเด็กอะเข้าใจไหมแต่มันเป็นเด็กแล้วพอได้ฟังเรื่องเล่าเขาเล่ามาเออผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้เว้ยเพื่อนๆแต่ เขาก็ชอบเล่าให้ผมฟังว่าเออตอนเด็กผมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะเออเฮียผมก็นั่งฟังไอ้เฮียก็ยิ้ม นี่กูจริงๆเหรอเนี่ย กูทำอะไรแบบนั้นเหรอเนี่ย อะไรประมาณนั้นนะเออก็ แบบว่าอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะว่าไอ้ผมมีโอกาสมานี่แล้วอะก็อยากจะเจอเขาก็อยากจะนั่งคุยให้เพื่อนๆรู้จักเขาด้วย โอเคเพื่อนแต่ตอนเนี้ยเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะแต่เราคุยกันตลอดแต่เราคุยในแบบว่าเพื่อนอะเราเป็นเพื่อนกัน โอเคเดี๋ยวเดินทางก่อนนะเพื่อนๆ โอเคไปเลย
ป่ะครับ จะไปถ่าย วิวการเดินทางให้ดูครั้งนี้ หนทางยาวไกล เจอกันป้ายหน้า
ไอ้เหี้ยโคตรสวยไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรสัตว์ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเพื่อนอัปเดต
ตอนนี้เราอยู่
เขาเรียกว่าอะไรวะอ่ามอจอมบึงนะเพื่อน โหสาวเพียบเลยวะ สาวลาลีโคตรเด็ดเด็ดป่ะวัน
เด็ด โคตรหน้าเบิงอ่ะ
อะไรนะ
โคตรหน้าเบิงอ่ะ
สาวลาลี
เออภาษาดีโคตรหน้าเบิงอ่ะ ใครอยากรู้สักไปหาแปลแล้วกัน
เดี๋ยวเรานั่งถามเหมือนไอ้ตาบึงคืออะไรวะเพื่อนบึงคืออะไร
เบิงคืออะไรวะ
ตอนนี้จะมาหาสาวคนหนึ่งที่ผมบอกไว้ในคลิปนั้นเพื่อน ก็ เป็นสไตล์ชิวๆไปเพื่อนๆวันที่สองของการอยู่ที่ลาดลีบุรี แต่ผมแยกออกมาเป็น อี พี เพราะว่า อี พี นี้มันคืออะไร อี พี Walk เสเพนะเพื่อนๆแต่ Walk เสเพนี้เป็น Walk พิเศษหน่อยนิดนึง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆฟังเรื่องราวของผมตอนเด็กๆที่แบบว่าคิคุอาโนเนะ
ตัว
คิคุอาโนเนะหน่อยมันเป็นมุมมุมหวานๆของผมตอนประมาณเด็กๆหน่อย ซึ่งตอนนั้นเอาเป็นว่าผมหล่อแค่นั้นพอ
ตอนนี้อยู่ไหนวะ
กินบิงซูเพื่อน
เคยกินบิงซูปะเนี่ย
อะไรนะ
เคยกินบิงซูปะเนี่ย
เคยกินแค่คาเฟ่คาเฟ่เข้าครั้งแรกยังไม่เคยเข้า
ใช่ป่ะ เคยกินบิงซูปะเนี่ยมึงอะ ได้แต่น้ำแข็งใสอะดิ
นี่ดีพาติมกินบิงซูครั้งแรกเลยนะเนี่ยจริง นี่เด็กลาลีปะเนี่ย อืมหวานวะ
เนี่ยเพื่อน
เอาใหม่เลยโอ้โหเริ่มใหม่หมดเลยเมื่อกี้พูดเกือบจะครึ่งคลิปแล้วดีมลืมกดคลิปโอ้
ใช่ไหมล่ะ
นี่นะเพื่อนๆที่ผมบอกไว้ในคลิปว่านี่เป็นสาวผมตอนประถม แล้วดีมเรียนอยู่ตรงนี้เหรอ
ตึกข้างหลัง
จบมาแล้วเป็นครูอะไร
เป็นครูอังกฤษ
ใช่เหรอ you you can speak English
Yes, I can.
น่าใช่โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเกริ่นก่อนว่าอันนี้เราเคยคบกันตอนประมาณปอะไรดีม
ปหก
ปหก
เลิกกันมาแปดปีแล้ว
นี่ ใช่เลิกกันมาแปดปีทีมมหาดีมตั้งแต่ ทีมขายเสื้อ
ใช่แต่ว่าโดนบิด
โดนบิดตลอดไอ้แต่ตอนนี้มาจริงนี่มาจริงแล้วนี่มาจริง เนี่ยแล้วทีมก็รู้วันครบหมดแล้วดิเอาแต่ยังไม่รู้เดือน ทีมรู้อ่ะ
ใช่อ่ะอ่ะ
ครบครบวันที่ยี่สิบสามเดือนไม่เดือนเจ็ดก็เดือนเดี๋ยวเดือน เดือนเจ็ดก็เดือนเก้า ถูกไหม
เดือนธันวาค่ะเราคบกันตอนนี้ปิดเทอมช่วงปิดปิดคริสต์มาส
โอ้ยจำแม่นจัดด้วย เดี๋ยวดิมเล่าตั้งแต่ต้นเลยนะ
ไม่เขินอ่ะติมก็ช่วยเล่าด้วยดิ
เขินเลยติก็ช่วยช่วย support เหมือนกัน นี่ก็จะมาเล่าที่ติมบอกกับเพื่อนๆไปว่า ก็จะมาเล่าเรื่องแบบว่าคิคุอโนเนะกันสมัยตอนเราเรียนประถม
ตอนนั้นใครชอบใครก่อน
อ่ะเดี๋ยวดิ อ่ะเดี๋ยวอ่าถ้าที่ดีมถามใช่ไหมติมก็มันต้องเป็นติมดิ
อื
เออต้องเป็นติมเพราะตอนติมนั้นอยู่ว่าติมเรียนอยู่ป
ม
.หก ใช่ไหมแล้วดีมอยู่ห้องหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ติมอยู่ห้อง
แปด
ห้องแปด ติมก็เห็นเด็กคนหนึ่งว่าเอ๊ะถักเปียน่ารักแท้ว่าสาวผู้ใดเนี่ยตอนนี้ก็ยังถักเปียอยู่นี่ว่า
อืม
เห็นอยู่ตอนประมาณช่วงหนึ่งเห็นดีมแล้วติมทักไปเหรอ ติมจำไม่ค่อยได้แล้ว
ไม่ตอนนั้นน่ะเพื่อนแซว
เพื่อนแซวเหรอ
ใช่ตอนมันเป็นเหมือนพิธีเปิดวันคริสต์มาสอะ มานั่งเป็นแถวแถวแถวแล้วเพื่อนก็แซว
อ้าวเหรอ อุ้ยจำได้แม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ติมอะเป็นเด็กหอมันก็จะคุยกันไม่ค่อยได้เพราะว่าติมต้องเก็บโทรศัพท์ใช่ไหม
อืม ใช่ติมต้องเก็บโทรศัพท์ติมเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะเพื่อนเพราะติมอยู่หอ
เออแล้วช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหมช่วงคริสต์มาสโรงเรียนคริสต์มันก็จะปิดเรียนประมาณสิบวัน
เขินเลย <laughs> อ่าจำได้แล้วช่วงคิดมาติมกลับบ้านใช่ไหม
อืมแล้วก็คุยกันปึ้ง
อ่า ติมทักไปเหรอเฮ้ยติมดูดีมา
ติมดิ
เหรอ
ติมเป็นคนชอบนะ
ได้ก็ติมอ่ะแล้วติมทักไปหาดีไหม
อืมเสร็จแล้วก็
เออเราคุยกันแป๊บเดียวเราคบกันเลยนะ
เออใช่เราคุยกันแบบเดียวแล้วเราก็คบกัน
เออไม่โคตรปุ๊บปั๊บ
<laughs> ความรักแบบเด็กๆไง
เออ
แล้วเสร็จแล้วเราก็คบกันปุ๊บ
อืม
พอช่วงวันครบรอบเปล่าวะหรือวันไหนไม่รู้อะติมก็ซื้อตุ๊กตาสีชมพูมาให้
อืมเอ้าใช่เหรอ
อืม
อ่าตุ๊กตาตัวเล็กไหม
ตัวประมาณ
โหเพื่อนๆดูมุมนั้นผมก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ
อืม
<laughs> มุมนั้นก็มีนะ
ติมเคยให้ตุ๊กตาเป็ดด้วย
เออใช่ตัวสีเหลือง
ใช่มีผมแบบที่มันมาขนนิ่มๆเลย
เออนั้นจำได้อยู่
อืมนี่อันเนี้ยน่ารักมาก
อ่า
เราเรียกแทนกันว่าอะไรนะ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมจะบอกว่าเราเป็นแฟนกันใช่ไหมทีเนี้ยมันก็ต้องมีชื่อเรียกแทนกันนะ <laughs> เขินว่าสมมติว่าเราเป็นแฟนกันจะมีเรียกอ้วนเธอที่รักอย่างงี้ใช่ไหม แต่ผมกับไอดีไม่ใช่ ไอดีเป็นคนงี่เง่าใช่ไหม <laughs> ผมเป็นคนเรียกไอดีมงี่ไอดีมเรียกผมเง่ารวมกันเป็นงี่เง่า โคตรหวานโคตรหวาน
แล้วเสร็จแล้วทีนี้มันจะมีช่วงวาเลนไทน์
อืม
ติมซื้อดอกกุหลาบสีอะไรให้จำได้ปะ
ใช่ติมให้ด้วยเหรอโอ้ยแม่นมากว่ะติม
อืม ให้
ติมนับถือเลยว่ะจำแม่นจริงว่ะ ตัวติมยังจำไม่ได้เลยว่ะ
ติมอะซื้อไอ้ดอกกุหลาบสีแดงให้ติมเก้าหรือสิบดอกวะเก้ามั้ง
ใช่เหรอให้ติมเหรอดีมซื้อเหรอ
ใช่ ใช่วิ่งไปหาติมตรงบันไดแล้วก็ เอาติมจำได้ยังว่าซื้อสีอะไรให้
สีขาว
มีอะไรให้มาด้วย
จำได้แค่ว่าเป็นสีขาว
ติมซื้อดอกกุหลาบสีขาวให้แล้วติมก็เขียนจดหมายมาให้ด้วย
ใจเหรอโอ้ย นี่มุมหวานผมก็มีนะเพื่อน
แล้วเราก็เลิกกัน
เราเลิกกันตอนไหน
วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภา
โอ้โห จำได้วันเลิกเลยเหรอ
อืม
ติมมีเหตุผลว่าทำไมติมถึงเลิกกับดีม
อืม
ช่วงนั้น ตอนนั้นยังไม่ฮอตนะแต่ก็เริ่มละเริ่มเริ่มเริ่มมีพลังละเริ่มมีว่า
สาวสาวมาลุม
เริ่มมีเริ่มมีนิดหน่อยแต่ไม่ได้ติดสาวนะแต่ดีมาบ้านเขาบ้านเขาไม่โอเค
อืม ใช่เพราะว่าเหมือนแบบเป็นเด็กผู้หญิงอะแล้วพ่อห่วงมาก
เออ เออพ่อพ่อเขาโหดนะ
พ่อจริง
พ่อเขาดุมากแต่ติมดุกว่าแต่ติมดุกว่า
ติมหยุดดิ ติมอึบอึบก่อนอึบ
ไม่ดีมเป็นคนขอเลิกติมนะ
ใช่เฮ้ยเก่งว่ะจำได้ด้วย
ติม จำได้ แล้วพอพอผ่านไปนานๆนานๆอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ป่าวะแล้วทีนี้มีหมาตัวไหนไม่รู้มางอแงมีหมาตัวไหนไม่รู้มางอแงเอาแล้วพอติดอยู่ช่วงนั้นก็ไอ้เฮียกูล่อแล้วไงไม่ได้ดิ
โหตอนนั้นแบบเหมือนเกลียดกันนะแบบ ไม่เอาไม่หือไม่อือไม่อะไรเลย
ไม่แต่ดีมอะดีมน่ารักนะดีมตามง้อดีมตลอดเลยว่ะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าตอนถ้าผมอยู่โรงเรียนอะ
อยู่โรงเรียนไม่มีโทรศัพท์เพราะว่าอยู่หอ
ใช่ไม่มีติดต่อดีมได้เลยถ้าเราจะเจอกันเราเจอกันที่โรงเรียนตลอด
ใช่
แต่พอเวลาติมไปเรียนเงี้ยดีมก็พยายามมาเจอติมที่หน้าห้องหรือว่าดักรออยู่หน้าบันไดอย่างเงี้ยคอยจะง้อติมอะไอ้เหี้ยแต่ผมมันรอโทษว่ะเพื่อน
อืม
ไม่ได้ว่ะ
โหตอนนั้นแบบดิมแบบไม่หือไม่อือไม่เอาไม่อะไรเลย
อืมคือแบบติมตึงตลอดเลยใช่แล้วเราก็เลิกกันไปยาวๆยาวๆยันมหนึ่งมหนึ่งยังไม่เลิกตื้อนะ
อืม
มหนึ่งยังมีทักมาในเฟซนะ
ใช่แต่ว่าติมไม่ตอบไม่นั่นไม่นี่ไม่อะไรเลยแต่ว่าจะมาตอบช่วงย้ายไปอยู่พัทยาแล้ว
อย่างงู้นอย่างงี้ เออติมติมไม่ตอบเลยทุกอย่าง
ใช่ไหม
ใช่ติมก็เพิ่งมาคุยกับติมตอนติมไปอยู่พัทยา
อืมคือถ้าไม่ย้ายไปอยู่พัทยาก็ตอนนี้ก็ยังไม่คุยกันค่ะ
อืมแต่ก็นี้มันมาแปดปีแล้วนะ
อืมเราโตแล้วไง
แปดปีแล้วเราเราคุยกันได้ไหม
คุยกันได้
ใช่
เราโตแล้ว
เราโตแล้วแล้วพ่อดีมยังได้อยู่ไหม
เขาก็เขาก็ไม่ได้อะไรเท่าเมื่อก่อนแล้วแต่ว่าแบบเวลามีอะไรเงี้ยเวลามีแฟนมีอะไรเงี้ยแม่ก็บอกแม่ตลอด
เออดีแล้วตัวเองทำตัวให้มันดีๆนะ
ทำตัวดีตลอด
นี่ติมขับรถมาสามสิบกิโลเพื่อมาหาดีมที่นี่เลยนะ
บิดมาตั้งนานไม่มาก็มั่งแหละ
<laughs> ป่ะไปกินบิงซูไหม
ไป
โอเคนี่เป็นเรื่องราวผมประมาณตอนแปดเก้าปีที่แล้วนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวขอไปนั่งกินบิงซูหวานๆก่อน
รำลึกความหลัง
อืม โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ร้านบิงซูแล้วนะถ้าชอบอะไรถ้าชอบอะไร
ถ้าชอบก็กดไลค์ค่ะแล้วก็กด
นี
subscribe ด้วย
่โอเคบ๊ายบายเพื่อนไว้เจอกัน โอเคครับเพื่อนๆที่ผมรีบปิดคลิปตอนนั้นก็คือแบบว่าในตอนนั้นนะมันคิดอะไรไม่ออกจริงๆนะเว้ยเพื่อนและคืออีกอย่างคือผมยังไม่ได้คุยกับเพื่อนๆเลยไงพอมานั่งดูคลิปตัวเองก็เออเฮียกูรีบปิดคลิปเกินไปเปล่าวะผมยังไม่ได้บอกคำที่ผมอยากบอกเลยอะคือตอนที่เราไปอะคือมันไม่ไม่มีเวลาเลยเว้ยเพื่อนๆอ่ะบวกตอนที่ผมไปหาดีมตอนประมาณบ่ายสองผมไปหาดีมบ่ายสองประมาณบ่ายสองสิบนาทีป่ะวะ
ประมาณสองสิบนาที
เออประมาณนั้นอะ พอไปปุ๊บได้ถ่ายคลิปประมาณสิบห้านาทีดีมเขาว่ามันต้องบ่ายสองครึ่งอ่ะเขาต้องไปเรียนต่อเว้ยเพื่อน
ใช่เราประจวบเหมาะกับตอนนั้นไอ้แหนมลงมาด้วยเราต้องรีบไปรับมันแล้วมันอยู่กันไกลมากทุกคน
เออ อยู่ไกลกันจัดอ่ะแล้วผมก็ต้องรีบขับรถไปรับไอ้แหนมอ่ะคือผมไม่มีเวลาคุยกับดีมเลยเพื่อนๆขอบคุณสักคำยังไม่มีเลยที่มาถ่ายคลิปด้วยอ่ะที่ผมอยากจะบอกก็ขอบคุณดีมนะที่เสียเวลามาถ่ายคลิปกับผมคือผมแบบว่ามีเรื่องที่จะคุยด้วยเยอะแยะเลยอ่ะแต่มันแบบว่ามันไม่มีเวลาไง
จริงกูก็มีเรื่องที่จะคุยด้วยเว้ย
เออจริง
กับเพื่อนเขาอะ
จริงใช่เหรอ
เออก็จะคุยอยู่แต่มันไม่มีเวลาไม่มีเวลา
นี่ไอ้สัตว์พออยู่ตรงนี้มันกล้าพูดไอ้สัตว์พออยู่ตรงนั้นไม่กล้าพูดไอ้เหี้ยขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะเพื่อนๆก็นี่เป็นแบบว่าเรื่องราวของผมที่ผมบอกไปในคลิปนะก็มันนานแล้วนะ มันนานมากแต่ก็จะให้ดูอีกมุมมุมหนึ่งของผมเหมือนกันแต่การเป็นเพื่อนกับแฟนเก่านี่มันยากจริงๆนะเว้ยอ้วน
ทำไมอะ
ไม่เว้ยแต่แต่สำหรับกูอะ มันมันเป็นได้ไหมเพื่อนแต่มันเป็นได้แค่บางคนนะ
รู้อยู่ อืม
แบบว่าอันเนี้ยเขาก็มีเรื่องราวชีวิตผมเยอะเหมือนกันนะเพื่อนแต่แบบว่าผมมีเขาเป็นเพื่อนแล้วผมแม่งโอเคไง เราไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหมเพื่อนแต่เรายังเป็นเพื่อนกันได้ แต่แค่บางคนนะเพื่อน
เป็นแค่บางคนจริง
ถ้าเพื่อนๆอยากจะติดตามช่องทางดีมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ไปตรงนี้
ๆตุ้ง
เฮ้ยเยี่ยมยอด
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> ที่เปิดคลิปไปแบบมั่วๆตัวๆซั่วๆเหลงๆอ่ะ คือมันเรียวจริงๆเพื่อนๆคือตอนนั้นคิดที่อะไรได้ก็
เออ
จัดเลยอะเพื่อน
ใช่
คิดอะไรได้ก็คือลุยลุยลุยอย่างเดียวเลยอะเลยไม่ได้คิดว่าเออตัวเองต้องตั้งเป็น อี พี อี พี อะไรไปขอโทษจริงๆครับรอบหน้าก็จะไม่ให้มันเกิดแบบนี้นะขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันจนจบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องวรโชติด้วยนะครับผมผมจะพยายามหาคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะแต่รอบหน้ามีนี้นะเพื่อนลาดลี X พัทยา X รังสิตเย็ดโด
เจอ ลาลีเอกพัทยาเอกรังสิต
<laughs> รอติดตามรอติดตามรอติดตามบ๊ายบายนะเพื่อนอ้วนบาย
บายครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน